เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับรุ่น XL นะราคาอยู่ที่ 645,000 บาทนะเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเอาของเดิมออกนะครับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นทรง Raptor มาล้อแม็กเดิมๆของเราเป็นล้อกระทะนะครับขอบ 16 คันนี้เราได้เปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับลาย สวัสดีครับกลับมาพบกับอันนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อันก็จะมารีวิวกระบะแคปนะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับรุ่น XL นะครับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันนะครับราคาอยู่ที่ 645,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันนะครับตัวนี้ก็เป็นแนวทางการตกแต่งเลยกระบะเตี้ยนะครับตัวเตี้ยเป็นแต่งแบบซิ่งนะครับว่าคันนี้เรามีแต่งอะไรบ้างและตัวรถ XL นะครับของ Ford เรามีอะไรมาให้ลูกค้าบ้างเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้เราได้เปลี่ยนกระจังหน้านะครับเอาของเดิมออกนะครับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นทรง Raptor มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบสีดำล้วนเลยด้านบนก็จะมีไฟ LED ให้ 3 จุดนะครับตัวนี้ก็เป็นทรง Raptor นะครับกระจังหน้าของเราก็จะเป็นแบบตะแกรงนะครับตัวนี้เพื่อลมเข้าที่ด้านหน้านะครับระบายความร้อนได้ดีแล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างที่แก้มด้านข้างของเรานะครับไฟหน้านะครับของเรานะครับคันนี้นะครับก็เป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับด้านในนะครับก็จะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับเป็นไฟส่องสว่างแบบสีส้มนะครับมาพร้อมกับครอบไฟหน้านะครับที่เป็นแบบสีดำนะครับตัวนี้เป็นตัวตรงรุ่น Next Gen เลยนะครับเนี่ยครับนะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับบริเวณกันชนของเรานะครับก็จะเป็นกันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับรุ่น XL เราก็จะมีสีให้เลือกสีบรอนซ์เงินแบบคันนี้สีดำสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีขาวนะครับมาดูจุดต่อมากันต่อเลยนะครับสำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้คิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นคิ้วล้อแบบดำด้านขนาด3นิ้วนะครับที่เราได้ติดจากทางโรงงานมาให้ล้อแม็กนะครับตัวนี้ล้อแม็กเดิมๆของเราเป็นล้อกระทะนะครับขอบ 16 คันนี้เราได้เปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับลายก้านรมดำนะครับตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับยางนะครับตัวนี้เป็นยางซุยหลุนนะครับสเปคยางอยู่ที่ 255/50 R18 นะครับตัวนี้ก็เป็นยางและแม็กซิ่งนะครับตัวนี้ก็เข้ากับตัวรถของเราได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับด้านข้างก็บอกว่าเครื่องยนต์ของเรานะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างให้ด้วยครอบกระจกก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับตัวเลนกระจกนะครับเราสามารถปรับเลนนะครับแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวพับเก็บยังเป็น manual อยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรองเบ้ามือจับกันรอยนะครับเพื่อป้องกันริ้วรอยเวลาเราล้วงมือเข้าไปนะครับตัวเบ้ามือจับก็จะเป็นแบบสีดำล้วนให้นะครับตัวนี้ฟิล์มรอบคันนะครับเราติดเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกให้เลยนะครับสำหรับรุ่น XL นะครับที่เป็นตัวเตี้ยนะครับบันไดก็ยังไม่มีมาให้นะครับเพราะว่าเป็นตัวเตี้ยนะครับบันไดก็อาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถคันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับก็เป็น Open Cab เปิดได้อีกเช่นกันนะครับเนี่ยครับภายในนะครับของเรานะครับเดิมๆแล้วนะครับตัวเบาะของเราก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับคันนี้เราได้อัปเกรดนะครับเพิ่มนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เดินด้ายตะเข็บแบบสีดำนะครับพร้อมปักคำว่า Next Gen Ranger นะครับคันนี้นะครับด้านหลังก็จะมีเบาะแคปให้ นะครับสำหรับในส่วนของด้านหน้านะครับ หน้าจอนะครับเรือนไมล์ของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับขนาด 10 นิ้วขนาด 8 นิ้วนะครับเนี่ยครับแล้วก็พวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าให้แล้ว หน้าจอกลางของเรานะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะครับขนาด 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้นะครับ มีช่องนะครับ USB ให้ 2 ช่องนะครับเนี่ยครับแล้วก็ตัวเกียร์นะครับมาพร้อมกับเกียร์ 5 สปีดนะครับสำหรับรุ่น XL นะครับตัวเตี้ยของเรานะครับนี่ครับภายในของตัวรถของเรานะครับ นะครับเดี๋ยวอันพาไปดูในของบริเวณด้านหลังของตัวรถกันนี่ครับตัวล้อนะครับบริเวณด้านหลังของเรานะครับ ด้านบนนะครับตรงขอบ liner นะครับทั้ง 3 ด้านนะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวป้องกันริ้วรอยมาให้ด้วยนะครับขอบ liner นะครับด้านท้ายเราได้เพิ่มในส่วนของครอบไฟท้ายมาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Ford นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านล่างนี้นะครับก็มีปั๊มนะครับคำว่า Ranger นะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในพื้นที่ของห้องโดยสารกันพื้นที่ของตัวบริเวณตอนกระบะด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น liner ของเรา มีไม้บรรทัดนะครับให้นะครับเส้นไม้บรรทัดมีปากกาจับชิ้นงาน มีที่วางแก้วให้นะครับ การนั่งนะครับก็นั่งได้นะครับ ไม่ต้องเจ็บก้นเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าร่องของ liner ของเรานะครับ ก็มีไม่ได้นูนสูงขึ้นเหมือนแต่ก่อนนะครับในการนั่งนะครับก็นั่งได้นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนะครับซุ้มล้อนะครับก็มีขนาดเล็กลงนะครับทำให้พื้นที่ในการบรรทุกของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับอยากได้กระบะนะครับตัวเตี้ยไว้ใช้งานนะครับราคาไม่แรงเลยนะครับราคาอยู่ที่ 645,000 บาท อันมีโปรออกรถนะครับพร้อมแต่งนะครับเพียง 29,000 บาทนะครับก็สามารถตกแต่งแบบนี้ได้ หรือออกรถแบบไม่ตกแต่งนะครับเพียง 9,900 บาทนะครับก็ได้รถหล่อๆเท่ๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับอยากได้แบบไหนทักเข้ามาแคปคลิปวิดีโอเข้ามาหาอันได้เลยนะครับใน ID Line ของอันนะครับหรือเบอร์โทรของอันเซฟเบอร์ขึ้น Line นะครับจองออนไลน์ปลอดภัย 100%และที่สำคัญอันนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านให้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ